มาทุกมาพร้อมแล้วครับ มาออกแล้ว ขณะนี้ ชิมิชิมิเป็นตัวนำ สินพรชัยตัวที่สองลักษมานฉันตัวที่สามมาจังตัวที่สี่ ที่โค้งป้ายเก้า ชิมิชิมิเป็นตัวนำสินพรชัยตัวที่สอง ลักษมานฉันตัวที่สาม มาจังตัวที่สี่ ปีเตอร์เขาตัวที่ห้าต่อไปเป็นฤทธานุภาพ ที่ป้ายแปด ลักษมานฉันและทางนอกผ่านขึ้นเป็นตัวนำแล้วติดตามด้วยชิมิชิมิ มาจังและทางในตัวที่สามปีเตอร์เขาแรงทางนอกตัวที่สี่ฤทธานุภาพตัวที่ห้า ที่โค้งป้ายเจ็ด มาจังและทางในผ่านขึ้นเป็นตัวนำติดตามด้วยชิมิชิมิ ปีเตอร์เขาแรงทางในตัวที่สามลักษมานฉันตัวที่สี่ ที่โค้งปลายหกออกทางตรงมาจังเป็นตัวนำติดตามด้วยปีเตอร์เขาต่อไปเป็นชิมิชิมิและลักษมานฉัน ขณะนี้มาจังเป็นตัวนำปีเตอร์เขาตัวที่สองลักษมานฉันตัวที่สามฤทธานุภาพตัวที่สี่ซิมพีลักกี้ตัวที่ห้า นี้มาจังเป็นตัวนำติดตามไปด้วยปีเตอร์เขา ลักษมานฉันซิมพีลักกี้ มาออกแล้ว ขณะนี้ ชิมิชิมิเป็นตัวนำ สินพรชัยตัวที่สองลักษมานฉันตัวที่สามมาจังตัวที่สี่ ที่โค้งป้ายเก้า ชิมิชิมิเป็นตัวนำสินพรชัยตัวที่สอง ลักษมานฉันตัวที่สาม มาจังตัวที่สี่ ปีเตอร์เขาตัวที่ห้าต่อไปเป็นฤทธานุภาพ ที่ป้ายแปด ลักษมานฉันและทางนอกผ่านขึ้นเป็นตัวนำแล้วติดตามด้วยชิมิชิมิ มาจังและทางในตัวที่สามปีเตอร์เขาแรงทางนอกตัวที่สี่ฤทธานุภาพตัวที่ห้า ที่โค้งป้ายเจ็ด มาจังและทางในผ่านขึ้นเป็นตัวนำติดตามด้วยชิมิชิมิ ปีเตอร์เขาแรงทางในตัวที่สามลักษมานฉันตัวที่สี่ ที่โค้งปลายหกออกทางตรงมาจังเป็นตัวนำติดตามด้วยปีเตอร์เขาต่อไปเป็นชิมิชิมิและลักษมานฉัน ขณะนี้มาจังเป็นตัวนำปีเตอร์เขาตัวที่สองลักษมานฉันตัวที่สามฤทธานุภาพตัวที่สี่ซิมพีลักกี้ตัวที่ห้า นี้มาจังเป็นตัวนำติดตามไปด้วยปีเตอร์เขา ลักษมานฉันซิมพีลักกี้